วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกนะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด และก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น สี่ ประการนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ ประการที่สองนะคะก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนะคะ ประการที่สามก็คือมีพระสงฆ์เกิดขึ้นรูปแรกนะคะ คือพระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุเป็นพระโสดาบันเสร็จก็ทูลขอออกบวชนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บวชให้แบบเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ แล้วก็สี่นะคะ พระรัตนตรัยครบองค์สามนะคะ ก็คือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะ ซึ่งก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนไปสั่งสมบุญกันนะคะ